ดีครับพี่น้องป้องปายทุกท่านครับเมื่อนี้กับมาพ้อกับลุงชาญพาเบิง Channel มาแล้วมาแล้วพี่น้อง นะ งวดสิมานี่ลอตเตอรี่ เพิ่นให้ว่าจังซี่ครับ เป็นรูป เรือนะครับรูปเรือ แล้วก็ยุคลำแม่น้ำนะครับ แถวจังหวัด อะไรนี่ จังหวัดอุทัยธานีแม่น้ำสะแกกรังพะนะครับ ก็เลย ลุงชาญพระเบิงก็เลย แปลจังซี่ครับ เด่น นะครับ เด่นเรือ นะครับก็จะเป็นเรือกับสิเด่นสอง ล่องห้าพี่น้อง น้ำนี่เพิ่นแปลเป็นหนึ่ง นะครับว่าหนึ่งตามเพิ่นได้ยินมา แล้วก็ล่องสิเป็นเจ็ดเนาะพี่น้องเนี่ย แต่ว่าบัดจับแล้ว ก็เลขหลายโตอยู่พี่น้อง วันจันทร์เนาะกำลังเลขวันจันทร์จะเป็น937นะแต่ว่าโตที่เด่นๆนี่คือ เรือ กับน้ำฉะนั้น ต้องเด่น5กับ7พี่น้อง5กับ7คิดว่านะ ตามหลัก ถ้าเป็นเด่น5นะครับเด่น5กับเด่น7เนาะ แล้วก็ถ้าเป็นจับไปก็สิเป็น78 58นะพี่น้อง2915นี่แหละตัวเด่นเด่นนี่ กันไว้กะ37 17แล้วก็35อันนี้คือเลขสนับสนุนนะครับ ลอตเตอรี่นะครับ สนับสนุนรัฐบาลนะครับเนาะ กะเสื้อไว้นะครับกับเป็นแนวทางแต่ว่าให้คิดวิเคราะห์เด้อแต่ละครั้งแต่ละ คราวกะสิบ่คือกันเด้อพี่น้องเด้อคันบ่ถึกใจพี่น้องกะอุตสา กินค่าต่างขิงเด้อ กินลิงต่างกระต่ายเด้อพี่น้องเด้อครับก็ขอให้งวดนี้ให้พี่น้องโชคโชคหมานๆนำกันเด้อ ขอบคุณครับสวัสดีครับ